โยตะเลียนแบบ
สวยมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ที่ดอกโยตะดำ
นี่ต้นหอมจ้าของป้านะคะ สวน สวนเกษตรพอเพียงค่ะ
นี่ ចង់បាន លើក ទៅមក ខាងវ៉ាន្ទីន្ទី បី ឆ្នាំ
มาดูค่ะมาดูจ้า มาดูมาส่งป้า
มันងើបទេនេះន្ទីដែលតូចដាំ
ไปส่งป้าก่อน บ้านอยู่ ริมทุ่ง กระท่อมน้อย ท่อมน้อยมีทุกอย่างเลย มีทั้งเป็ด มีทั้งไก่ อุ้ยตะไคร้ใครเยอะจนอะ ตะไคร้ทางนู้นของใคร ตะไคร้หรือโอ้สเบลเด้ง ไหนคุณลุง อ่ะยายอ่ะ อ่ะแกงตตราบัตรสงัดจริต
ឃើញតាទៅ
เต
យោមើល
โอ้อยู่โอ้ตาอยู่ที่สระ เจอแล้วเจอแล้วมาส่งยาย เสร็จยังเป็ด เสร็จยังลุง เสร็จยัง อ๋อทำไป หนูมาส่งยายมาเก็บ จีปรังด้วยยี่รา เก็บตรงไหน โอ้นี่ใบยี่รางามเลยมากๆเลยนี่ ใบยี่รา งามมากเลยจ้า วันนี้ลุงเขาจะเลี้ยง ทำอาหาร ลาบเป็ดให้กิน ก็เลยต้องมาหาเครื่องหอม เครื่องหอม ลุงแบกจีปรังตรา แบบนี้เอง จานนั่นแหละเก็บต้นนี่แหละเนาะ
ម្ភៃ
อ๋อ
អាទឿ នគេ
นี่มาเก็บยี่หร่าของป้างามมากเลย
បែង យកទៅ ផងនោះ
เอาไปใส่ลาบเป็ดจ้ะ
លអាម៉ូអាទីងក៏ទីងអាអុយឯងប្រើក៏អុយនោះ
ลุง
គេ ធ្វើការ ឯង មិនអុយ ជីក៏ <laughs> គេសាំងអីទៅតាអុយគេធ្វើការរាល់ថ្ងៃ
วันนี้ลุงเลี้ยงลาบเป็ดจ้า อือฮึ
កាប់អំពៅ
งามค่ะงามคักงามคัก
គេទីតយតៃគេកាប់អំពៅកាប់អាកើត បាច់ហ្នឹង
เราปลูกไม่เป็นเลย ดินมันไม่ชุ่มชื้น
តែយធឺអើឆ្នាំនេះយទូយតបមើលតាតើកើត ក៏សើយទីតអស់
อืม <laughs>
<laughs> យទីតទៅត្រានទៅត្រូវហើយកុំទៅដុំ
หางานทำเนาะ
คนណាមង្គល กติก
งามงามงามจ้า
เอ้ยเจริญเด้อ โอ้
ถ้าไม่ได้มาส่งป้าก็ไม่ได้มาเก็บใบหอมนี่
ทางว่านี่เป็นห้อง
โอ้โห งามงามงามใบยี่หร่า ดูต้นยาสูบก็มีนะคะเนี่ย ต้นยาสูบก็ปลูกง่ายวิถีชีวิตคนเก่าแก่คนสมัยก่อนจะสูบ ยาเส้นนี่แหละจ้าตากหั่นสดๆแล้วก็ตากแดด สมัยเด็กๆก็เคยเห็นพ่อแกทำอยู่ค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะ นี่จ้าต้นหอม ต้นหอมป้าให้มาถอนเอาไปใส่ลาบเป็ดนะคะ โอ้ต้นยัง ยังเล็กอยู่เนาะ แบ่งถอนเอา ถอนง่ายจัง นี่จ้ะ แบ่งแบ่งเอา แค่นี้ก็เยอะแยะ อุ พอ เดี๋ยวไปเก็บมะละกอต่อ สระป่าร่มรื่นมากเลยนี่มีต้นยางนาด้วยนะคะ ต้นยางนาค่ะ กี่มะละกอ มะละกอเริ่ม ต้นเริ่มจะตายแล้วนี่ ก็ยังรอดอยู่ได้นี่จ้ะไม่มีใบเลย ไม่มีใบเลย ก็ยังรอดอยู่เนาะ อุ้ย เดี๋ยวเก็บสัก หนึ่งลูก โอ้ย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  เวียนหน้าเลย ยอดหักหมด ต้นก็ไม่ตายเนาะ ละกอน่ะ เนี่ยใบไปไหนหมด
វាវានឹងងើបមិនដេញ
อืม <laughs> มันก็ยังมีชีวิตอยู่
ណែ អី អុយ
<laughs> เดี๋ยวมันออกยอดใหม่
អា
เก็บออกไป
ណែប្រាប់គ្រូនៅស្រោចទឹកធំណែដាំ
จ้า
ដកដាំវិញអញ ញិតមើល ឃើញអញញិតភ្នោភ្នោ
จ้ามะละกอ <laughs> ยายแกก็ขยันเนาะ
រយធំតែ ចាំ
ดู ดูมะเขือสิ
ទៅយក ទៅយកសុំ អូ
ต้นเตี้ยขนาดนี้ก็ออกผลอีก
មកដាំ
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเลยค่ะ คุณยายคุณป้าปลูกอะไรก็ขึ้นดูมะเขือเทศสิออกผลแล้วนน สุกแล้วนนเดี๋ยวไปเก็บมะเขือเทศสองลูกก่อน
เออ อยู่เต้า โมวิโดคุณเวียอยู่มาดำ
อืม ดูแลดี เนี่ย สุกแล้วนี่ มีทั้งมะเขือเทศ มีทั้งมะละกอพร้อม
ใช่ดอกเอ้ย
ส้มตำพอดีจ้ะ
โอ้ยดอกเอ้ยอยู่แต่ดำพ้องอ่ะอี
จ้ะ
ดำ
เดิมอุ้ย
ติ้ง
อ๋อ ปะดำเต้ยมเมียนบอนดำขลาวเงือบจอล
อ๋อ โอ้ใครเหมือนกายเนาะ
น้อยแม่ต้อง
ยายมิ่งจะเองปรับหังอยู่เต้าแต่เหมือนกาย
อยู่แต่ดำจอลเนี่ยมือ ดูกจีปรัง ป่านี่ปะแน่ตะเกิดเนี่ยคุณดูสิ
เกิดเลย
นี่ยายนี่ดูสิ
โหวิโด
ยีรายายตรงนี้ก็ยังขึ้นอีกนะ
วิโดคนเวีย มันงอกเอง
เออ
ประเทศโน้นได้เนี่ย
อันนี้น่าโถนไปนี่
ดอกเต้า
ดอกมันเต้
ได้รึง
ตรงขุดตุกแตรเฮ้ย ตุกหมกเบ้ เก็บละโกลูกเล็กวันนี้เล็กเกินไม่ต้องเอาหรอก
ส่วนนี้
กันอนุโม บ้านตีมอ้อยยำปนอนตีอีเตี้ยตะเมียน
อ๋อนี่ ให้ปโนตี
ปนอเฮ้ย เออหมู่บอนปนอพริกทำไมพริกงามแท้
ได้ บ้าน แต่ละ รูปโน นุ่ยงดำ โกรธแต่จนเมียนเมียนแต่โกรธจู
ทำไมพริก ลุงกับป้างามแท้ เนี่ยปุ๋ยดูสิเอาปุ๋ยมาจากไหนนี่
ตากินปโนอันรุยรุย กัน
ดูค่ะดูค่ะพี่น้อง มะเขือ ก็งาม โอ้ยมะเขือนี่เก็บกินบ้างยังยายมะเขือน่ะ ยายเตย ตรับมีเบกคละเฮ้ย ตรับเพลเวงเบกคละเฮ้ยรวย ยายเตย แกหูตึงค่ะ เก็บสักลูกสิ นี่มะเขือยาวค่ะ ตรับแพลทำไมได้นี่
ปน ฮะ
ดูค่ะตรับมันอ่อนเลย
ត្រាប់ ก็ไม่ติดเบ้
เตือนทมนู่เบบัดปี
ตาที่ชีด
อู้
เตชีดอ่ะนำได้อยู่เตยตรำนะ
ทำอุ้ย
นำจั่ว
อ๋อไม่เตือนเบ้เบ้ห้อยปี
เอ๊ะ ชีดในสลสลตะเกาไว้สิ
อืมงามมากเลยค่ะมะเขือ ก็ยังไม่ออกผลค่ะเริ่มออกดอกโอ้ยพริกก็งามงาม ว่านู่นลองสเรกเตอใหญ่ นี่ลองสเรกเพลเตอเนาะ จีเกิดนะ ลองสเรกจีเกิดนะ
ฮะ
ลอง
ของสำเร็จ
จ้าเพลเตอมือ
โอ้อาเรื่องซีซีเกิด ห้องนี้เกิดนำ
โอ้ตุกจัดเนาะ
<laughs>
อู้มันติเพล
โอ้นี่เฮ้ย
ฟังออกไหมคะเพื่อนๆพูดภาษาพื้นบ้านนี่พริกกำลังออกผล สวยงามมากเลยค่ะ
โอ้เคยกี่ ประกาศ
บ้านป้าบ้านป้านี่
ลงวิทยุ การวิทยุเกษตรผสมผสาน
อุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะเกษตรผสมผสานแกอยู่ในทุ่งนาแล้วก็
เองก็
ปลูกทุกอย่างไม่มีเป็ดไม่มีไก่มารบกวน อันนี้ก็กล้วย เขาเรียกกล้วยอะไร กล้วยอะไรเนาะลืมชื่อแล้ว นี่เจกโอ้ยเจกเลี้ย
จีเลีย
ภาษาเขมรเรียกเจกเลี้ยภาษา
กล้วยซ่อน <laughs> เซว่า กล้วยซ่อน
<laughs> ภาษาไทย
<laughs> ได้เยอะอย่างนั้น
เขาเรียกกล้วยอะไรเนาะลืมเลยจ้ะลืมชื่อแล้ว
เจเจนี่ไงเกิดนำกิ
เจกเลี้ย
คงมันจึงโอ้ยกิจังซีอ่ะเจ๊เจ๊
กล้วยซ่อน <laughs> เลี้ย เลี้ยภาษาเขมรภาษาไทยซ่อน
นี่กี่เฮากล้วยโอ้ยเต้ใส่เจ๊เละ
<laughs> แต่ลืมชื่อจริงๆลืมลืมแล้วค่ะ
เลซีมแล้วกล้วยซ่อน
ใครทราบ ทักทายมาด้วยนะคะ โอ้ยงามมากเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากติดตามฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
เลยเกิด វា កើតស៊ី មួង เลยเจ។